เป็นผู้หญิงนะครับจากนพพลปฐมพรช่างภาพช่วยด้วยนะครับยังไงช่วยจับภาพด้วยเพราะว่าเราต้องการภาพลง ยูทูบ นะครับดูบทบาทการแสดงของนพพลปฐมพรเป็นตุ๊ดนะครับออฟได้นะครับคนนี้ออฟได้ ใครอยากออฟออฟเลย ออฟเอาไปทิ้ง ดูนะครับ ศิลปินคุณภาพอีกคนหนึ่งนะครับ
หนู เทพประสิทธิ์ คนสวย สวยไหมคะ สวยเลยคะ นั่งชมความสวยห้านาทีค่ะ วันนี้กลางวันด้วยยิ่งสวยใหญ่เลย
โต๊ะจีนโต๊ะจีนนะครับเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะกำลังมันอีกแป๊บเดียวนะครับ
หนูเทพประสิทธิ์คนสวย รูปร่างสำรวยน่ารัก เดี๋ยวนี้ อยากมี ผัวมากๆอยากมีความรักเฉลย ชอบเย็บปักถักร้อย อยู่ไม่น้อย ยามนี้ ชอบนุ่งชุดราตรี มันสุขหรือดี ที่เอ่ย ชอบทำกระตุ้ง กระติง นิสัยไม่ทิ้งกระเทย เป็นไร ลือกันไปได้ แฟนๆมากมายเขียนจดหมายถามมา ถามกัน ต่างๆนานาอยากรู้นักว่าไปได้ข่าวมาจากไหนยะ ลือกันไปนี่ว่าตัวฉันนี่หาเมียไม่ได้ กล่าวหาว่ากันเลวไร ว่าชอบผู้ชายไม่ชอบผู้หญิง อันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่ง แต่บั้นท้ายไม่อายผู้หญิงพูดจริงๆจะผู้หญิงเฉยๆลือกันไปได้ แฟนๆมากมายหาว่าเป็นกระเทยตายตายเสียหายหมดเลยไม่เคยไม่เคยอยากกระเทยนะพวกฉันเนี่ย วันนี้รู้สึกมีความสุขเหลือเกินวันนี้น้องไม่มา ร้องเพลงเล่นเหลือเกินค่ะ ฉันก็เป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่บ้านท้ายไม่ อายผู้หญิงแม่พูดจริงๆจะผู้หญิงเฉยๆลือกันไปได้แฟนๆมากมายหาว่าเป็นกระเทย ตายเสียหายหมดเลยไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยอะพวกฉันยาก พูดได้ไง น้องมาก็น้อง ถ้าไม่ใช่น้องกลับทำผัวให้หมดเลย พี่มาทำปั๊บ แอบเป็นตุ๊ด บ้าพูดแบบนี้เนาะทำไม น่าเกลียดอย่างนี้อย่าเรียกว่าตุ๊ดนะครับมันไม่สุภาพค่ะเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าผู้หญิงฉุกเฉินทางเพศค่ะทะลึ่งผู้หญิงไดเมนชั่นทั้งสับทั้งนวดในขั้นตอนเดียวทั้งขี้ทั้งเยี่ยวในร่องเดียวกันค่ะ
น่าเกลียด
พี่มา ทำแป้ง แอบเป็นตุ๊ด ใส่เสื้อสายหลุดช่อไหล
แต่งตัวฉูดฉาด เสียดท่าผู้ชาย ทำตัวเลวไหล ทะลึ่ง
ทำไมอ่ะ
ให้มาซ้อมดาบ กลับมากระเด้ง มาพร่ำร้องเพลงรำพึง
แต่ก็ไม่รู้
ท่านผู้ชมจะสะสมนะครับเราจะขอภาพติดตามภาพนั้นก็ที่ออกยูทูบ
ชายใจหญิง ไม่สร้างสิ่งเลวทราม บอกน้องเลิกนะ หนูเหอะเนี่ย กระเทยดีๆนั้นมีออกเยอะ ประเดี๋ยวเธอ จะถึง เดี๋ยวนี้สองเพศไม่ทุเรศไม่ผิดน้องโปรดพินิจคำหนึ่ง นี่เฉยเฉยต้นอีกเจอน้องอะพูดจาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้ กระเทยนะเก๋อะไม่อยากจะบอกว่าเรื่องจริงแล้วน่ะอ้อยอะนะรู้ดีว่าการเป็นอย่างนี้เจี๊ยบอะเขาคงไม่ค่อยเข้าใจแต่วันนี้ แหม่มมาจาก
เดี๋ยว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 เอาสักชื่อหนึ่ง
อ๋อมีผัวคนหนึ่งเปลี่ยนชื่อทีหนึ่งค่ะ
นี่แสดงว่ามีมาเป็นร้อยแน่เลย
เก้าเก้า
นี่เสด็จพี่ จริงๆแล้วกระหม่อมฉันไม่ได้อยากจะยุ่ง ว่าเสด็จพี่จะเป็นอะไร แต่เสด็จพี่ลืมไปแล้วหรือเสด็จพี่นั้นมีคู่มั่น จะต้องยกกองขันหมากเพื่อไปแต่งงานถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง เขาจับได้ ว่าเสด็จพี่นั้นเป็นตุ๊ดเป็นแต่ เมือง
เราก็ต้องเกิดศึกเกิดสงครามประชาชนก็ต้องรบกันพี่จะทนได้อย่างนั้นหรือ
ไม่บังคับให้ผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงบ้าถ้าเกิดว่าคนที่แต่งงานด้วยเป็นผู้ชายพี่จะได้ยอมเต็มใจให้พี่ไปแต่งงานพี่ทำไม่เป็นพี่มีเมียไม่ได้
เสด็จพี่ถ้าคิดว่ามีเมียไม่ได้ กล้าบอกฉันไม่ว่า แต่ที่นี่ไม่ใช่อุทยานหลวง จะมาพร่ำร้องเพลงรำพึงมันไม่ได้ณสถานที่นี้เป็นสถานที่ซ้อมดาบ ถ้าฉะนั้นแล้วมาถึงซ้อมดาบครับ
ไม่ซ้อมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ซ้อม
เสด็จพี่
ไม่ไม่ได้
อย่า หยิบดาบขึ้นมา
ไม่ไม่ซ้อม
ถ้าหากว่ามีศึกสงครามจะได้สู้คนอื่นเขาได้ หยิบดาบขึ้นมา
ไม่
จะหยิบไม่หยิบ
ไหน
เสด็จพี่ เมื่อพูดดีๆ
ทำไมต้องหน้าทำไมคิดอะไรคิดอะไรกับพี่หรือเปล่า
จะบ้าเหรอ
ฮะ
เลิกซะเลย
ดีๆนะเป็นน้อง แต่ไม่ใช่น้องนะ ไม่คิดจะลองของแปลกมาเหรอคะ
ไม่ลอง เลิกซะนิสัยแบบนี้
ยังไงก็ไม่ ละ
เสด็จพี่บอกให้เลิก
ไม่ละ
พี่บอกให้เลิก
ไม่ละ
ตายมันจะเลิกไม่เลิกอีดอก
ว่าที่สติกูหายไปไหนเนี่ยกูทาหมดเลยเวร
เด็ก เล่นด้วยแล้วขึ้นหน้า
หยิบไม่หยิบเอาต้องตาเหรอ
สู้ไหม
ลอง
แหมแหมดูจับดาบสิ
อย่างนี้มันเสียวว่ามันมีคมมา
จับทางด้านอย่างนี้
ให้มันแน่นเหรอ
แน่น
ไอ้ยา
ท่านพี่
คุณดีจับอย่างเงี้ย
จะแทงศัตรูตายหรือจะแทงตัวเองตายกันแน่
จะแทง
หาอีกครั้งนึง ให้มันแข็งแข็ง ทำดี
ๆนี่แหละ
ๆสอง หนึ่ง สองสามมา เสด็จพี่
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
นี่แค่ไม้แน่ ก็ทำก็อ้อนกับแอน ถ้าเสด็จพี่ไม่ซ้อมดาบอย่าหาว่าน้องคนนี้ไม่เตือน หยิบขึ้นมา
หยิบก็ได้นะระวังนะ
กำดีๆ แหม ตูดนี่มาก่อนเลยทำดีๆ
ชมผลงานการแสดงจากศิลปินงานของ Auemporn Sornsuphan บางวักบางตอนนะครับที่เราได้จับภาพเอาไว้ นะก็อย่าได้สับสนกันนะครับเราจับภาพไปออกยูทูบ เป็นตัวอย่างบางวรรคบางตอนเท่านั้นบางเรื่องนะครับที่เรา ได้จับภาพนี้เอาไว้นะครับ
ไม่เห็นสนุกเลยเลิกซ้อมแล้ว
ท่านพี่
เพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่า เบื่อไม่สนุกเลยซ้อมดุซ้อมแบบไหนก็ไม่รู้แต่จริงเชียว
มันไม่ใช่หน้าที่ร้องเพลง
เราไปหา อะไรกินแถวข้างกำแพงวัดมา
ไม่ไป
แล้วไปหาผู้ชายถ่ายน้ำมันเครื่องกันมา
ไม่รู้จัก
อะไรไม่รู้จักก็ไปยืนไงตามตีสองตีสามพอผู้ชายเดินผ่านแล้วก็โผล่หน้ามาจากกำแพง แล้วก็ถามว่า พี่พี่ถ่ายน้ำมันเครื่องไหมคะ ถ่ายตามปั๊มอย่างน้อยต้องไปสี่สามห้าร้อยจะถ่ายกับหนูนะคะสิบบาทจะไรเสร็จค่ะค่าเสือค่าสารสามบาทห้าสิบขมุกขมิบอีกสิบสลึงค่าโรงค่าเราอีกเก้าสลึงค่าล้างค่าเช็ดอีกเจ็ดสลึงค่ะ
อ้าวประหยัดประหยัดมาประหยัดแล้วประหยัด
พอดีสิบบาท อ้าวไม่อยากสิบบาท
สิบบาทประหยัดเราประหยัด
เสด็จพี่ การของฉันให้เสด็จพี่ซ้อมนะจะซ้อมหรือไม่ซ้อม
ไหนซ้ำ
จะซ้อมหรือไม่ซ้อม ถ้าไม่ซ้อมให้ดีกัน
ทำไม
ดี กันในวันนี้ ระหว่างเรา กับพี่ หัวตีกัน
ผัวตีเมียค่ะ
<laughs>